รักวัวให้ผูกรักลูกให้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
พบกับ skin collab Godzilla X Kong The New Empire ครับ รอบนี้นะครับ มาเป็น SKAR KING BUNDLE ครับ เรียกได้ว่า Operator เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ แดงๆ ดูแบบดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย ส่วนปืนเนี่ย ให้มาเป็น เอส เอ็ม จี สองกระบอกเลยนะครับ เรียกได้ว่า งงมากๆว่าจะยัดมาทำไมทั้งสองกระบอกนะฮะ ลายมันก็ธรรมดานะครับสีแดงๆ ที่ดีเข้ามาหน่อยก็น่าจะเป็น Taser นี่แหละฮะ Taser นะครับเวลายิงเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปรอยมือนะฮะ สองพันสี่ร้อย ซี พี ที่เสียไปเนี่ยรู้สึกเสียดายขึ้นมาเลยนะฮะไอที่จะพอเยียวยาจิตใจได้หน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็น Finish Move แส้ฟาดนะฮะที่ไอแส้ฟาดไม่เท่าไหร่แต่เสียงเนี่ยสะใจมากครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านอนนะครับ หรือว่า down อยู่เนี่ย ดูฟาดสะใจจริงๆฮะโดยเฉพาะเสียงนะฮะเรียกได้ว่าดูไม่ค่อยคุ้มราคาเหมือนกับแพ็คชิมูที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันต้องซื้อชอบแอนิเมชันฟาดเหมือนผมเนี่ย ก็ถือว่าหยวนๆกันแล้วกันเพื่อนๆคิดยังไงกับ skin นี้ครับ คอมเมนต์กันมาได้เลย